ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการพ่นยา ของผมนะครับ ในการพ่นยาฆ่าแมลงหรือว่าพ่นปุ๋ยทางใบ ผมขอแนะนำให้เพื่อนๆเลือกพ่น ช่วงเวลาเช้านะครับ เพราะว่าเป็นช่วงเวลาที่ ทุเรียน กินและปรุงอาหารได้ดีในช่วงเช้านะครับ ถ้าเราพ่นในช่วงร้อนเนี่ยมันจะทำให้ สารเคมีหรือว่าปุ๋ยเนี่ยมัน จะถูกแดดเผา ไปได้เยอะนะครับนะก็ทุเรียนก็จะกินปุ๋ยได้น้อยนะครับ ทางที่ดีก็ ควรจะพ่นช่วงเช้านะครับนะ การพ่นช่วงเช้าเนี่ยมันก็ได้ประโยชน์หลายอย่าง นะครับ เราทำงานแต่เช้ามันไม่ร้อนนะครับนะ แล้วก็ทุเรียนก็ กินอาหารได้เต็มที่นะครับ เพราะว่าแดดยังไม่มาเลียมาเผา สารอาหารที่เราพ่นนะครับนะ ก็ทุเรียนก็จะดูดซึมได้ เต็มที่ แล้วก็เรื่อง การพ่นนะครับ ก็ควรใช้ ปั๊มที่มีแรงดันสูงๆครับ ให้มันเป็นฝอยอย่างที่เห็นเนี่ยครับนะ นี่ครับ เป็นฝอยละเอียด พุ่งกระจายไปได้ทั่วนะครับ เพื่อนๆลองดูครับเนี่ย พอเราใส่ยาฆ่าแมลงไปเนี่ยหรือว่า ปุ๋ยทางใบเนี่ย นะครับ แมลงไม่มีที่อยู่เลย ไม่รู้จะไปหลบที่ไหนเลยครับ ดูการพ่นครับ ความแรงของปั๊มเป็นเรื่องสำคัญนะครับ เพื่อนๆต้อง ใช้ปั๊มที่มีแรงดันเยอะๆนะครับเนี่ยดูครับ แมลงไม่มีที่หลบเลยนะครับเนี่ยเพราะว่ามันไปทุกที่นะครับ ละอองยา ถ้าพ่นแบบนี้นี่ ตายทุกตัวครับเพื่อนๆ แมลงไม่มีเหลือเลยครับ เพราะว่าไม่มีที่หลบซ่อนครับดู นี่ครับเพื่อนๆ การพ่นสวน ของผมนะครับ ก็จะใช้ปั๊มที่มีแรงดัน สูงๆนะครับ ก็ปั๊มที่ผมเลือกใช้ก็จะเป็น ของญี่ปุ่นนะครับนะ เพราะว่า ตั้งแต่ผมทำสวนทุเรียนมา เคยใช้ของจีนอยู่พักหนึ่งครับ แล้วก็ เลิกใช้ หันมาใช้ของญี่ปุ่นแทนเนื่องจาก มีความทนทานแล้วก็ แรงดันจะมี เยอะมากนะครับตามที่เห็นนะครับ แล้วทนทาน อย่างปั๊มตัวที่ผมใช้อยู่นี่ ผมจำไม่ได้ว่าผมซื้อมาตอนไหนครับนะ
ออกป่ะ
ลืมเลยครับว่า ซื้อมาเมื่อไหร่ ใช้จนลืมยังไม่พังนะครับเพื่อนๆนะครับ ดูแรงดันของปั๊มที่ผมใช้อยู่ สายก็ ต้องใช้สาย อย่างดีนะครับถ้าแรงดันขนาดนี้ ถ้าใช้สาย ไม่ได้คุณภาพนี่ก็จะแตกนะครับต้องใช้ของผมใช้ของญี่ปุ่นหมดนะครับ ผมทำสวนมาผมไม่เคยใช้ของ จีนเลยนะครับนะ ใช้ทีแรกๆก็ไม่รู้ครับนะเห็นว่าถูกก็เลยซื้อมา พอได้ลองใช้ของญี่ปุ่นนี่ ของจีน ไม่ได้เงินผมใช้เลยครับนะ ผมเลือกใช้ของญี่ปุ่นหมดเลยเพื่อนๆถ้ามีโอกาสนะครับก็ แนะนำให้ลองใช้ของญี่ปุ่นนะครับแล้วก็จะติดใจ อย่างที่ผมใช้อยู่เนี่ยครับดูแล้วเป็นฝอยฟุ้ง ทั่วไปหมดครับเนี่ย แมลงไม่มีที่อยู่เลยครับเนี่ยเพื่อนๆลองดูครับเนี่ย ตายทุกตัวครับเพื่อนๆ เนี่ยครับ ดูการออกของปั๊มนะครับเนี่ย คุ้มค่าครับเพื่อนๆใช้ ของดีไปเลยครับผมแนะนำนะ นี่ครับเพื่อนๆลองดูครับเนี่ยไม่มีที่อยู่ครับแมลงเนี่ย อาหารนี่ไปทุกใบเลยครับเกาะทุกใบเลย เนี่ยครับ การพ่นต้องดูนะครับเพื่อนๆถ้าลม แรงก็ไม่ดีครับ วันนี้ที่ผมพ่นนี่ลมสงบมากเลย นี่ครับเพื่อนๆ ไปทุกที่เลยครับไม่มีที่ตรงไหนไม่โดน โดนทุกใบครับ ตายทุกตัวครับแมลง นี่ครับ ครับดูครับ ความแรงของปั๊มนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องตัดหญ้า ปั๊มพ่นยาสาย ผมใช้ของญี่ปุ่นหมดเลยครับ มือสองครับ เพื่อนๆบางคนเห็นว่าเป็นมือสอง ไม่ชอบนะครับนะชอบใช้มือหนึ่งของจีน แต่ผมบอกเลยว่า มือหนึ่งจีนพังไป ตัวสองตัวของผมมือสองญี่ปุ่นยังไม่พังเลยครับเนี่ยผมจำไม่ได้เลยว่าผมซื้อมาเมื่อไหร่เนี่ย แล้วผมพ่นแต่ละครั้งแต่ละรอบนี่ 5,000 ลิตรนะครับ นี่ครับเพื่อนๆรอบหนึ่ง 5,000 ลิตร 4,000 5,000 ลิตร คิดดูว่า 10 วันพ่นที เท่าไหร่ครับเดือนหนึ่งปีหนึ่งเท่าไหร่เพื่อนๆลองคูณดูครับเนี่ย ทนครับเพื่อนๆไม่ผิดหวังครับ ถึงมันจะสภาพไม่สวยมันทนนะครับนะ เพราะว่าพวกนี้มันเก่าเก็บครับ แต่อย่างตัวแดงๆใสปิ้งเนี่ยพักเดียวครับเพื่อนๆเชื่อผม ผมผ่านมาเยอะครับในเรื่องนี้ผมก็ทำสวนมาหลายปีอยู่นะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆใช้ของดีๆนะครับ นะครับดูครับดูการออกนะครับ เพื่อนๆว่าแมลงมีที่หลบไหมครับเนี่ยไม่มีแล้วครับเนี่ยไปทุกใบทุก หลังใบหน้าใบโดนหมดนะครับเพื่อนๆดูครับ ก็ถ้าเพื่อนๆใช้อยู่ก็ ลองเปรียบเทียบดูนะครับนะ ครับเพื่อนๆครับดูครับเพื่อนๆเนี่ย ฟังเสียงก็รู้ครับว่ามันแรงไม่แรงนะครับนะ ยังกับพายุอะครับเพื่อนๆนึกว่าพายุมัน พัดต้นทุเรียนนะครับ ครับก็โอเคนะครับเพื่อนๆเดี๋ยว คลิปหน้า ผมจะ มีเรื่องราวอะไรมาแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้อีกเยอะนะครับเพราะว่าการทำสวนทุเรียน มันมีหลายอย่างนะครับไม่ว่าเรื่องการผสมยา อุปกรณ์ต่างๆนะครับ อย่างเช่น ปั๊มพ่นยา การแต่งกิ่ง สายพ่นยา นะครับมันมีอีกหลายอย่างนะครับเดี๋ยวผมจะ ทำคลิป ให้เพื่อนได้ ดูได้ชมกันนะครับนะเพราะว่าการทำสวนทุเรียนนี่ มันก็ เป็นเรื่องที่มีความซับซ้อนนะครับมี เทคนิคซ่อนอยู่นะครับนะ ผมก็จะพยายาม เอาเรื่องราวดีๆมาให้เพื่อนๆ ได้ฟังได้ชมกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ จบเพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆชอบก็ช่วยกด ติดตามให้ผมด้วยนะครับครับสวัสดีครับเพื่อนๆ